สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ทางทีมงานมีความยินดีขอนำเสนอ โซลีนอยด์วาล์วน้ำนะครับขนาด2หุ่นนะครับตอนนี้เราก็นำมา ให้ท่านได้ใช้งานแล้วนะครับ ท่านที่สนใจแล้วก็สั่งไว้นานแล้วนะครับตอนนี้โซลีนอยด์วาล์วน้ำตัวนี้เราก็มาแล้วนะครับตัวนี้ใช้ไฟ 12 โวลต์ก็ได้นะครับ24 โวลต์สูงสุดนะครับ12 โวลต์ถึง 24 โวลต์นะครับ สามารถใช้งานได้คุณสมบัติก็คือเขาจะเป็นประตูน้ำนะครับปิดน้ำอยู่นะครับ แล้วเวลา ต่อไฟเข้านะครับเขาก็จะเปิดเป็นวาล์วเปิดนะครับ ใช้ไฟฟ้าควบคุมนะครับ ตัวนี้เป็นโซลีนอยด์วาล์วน้ำขนาด2หุ่น 12 โวลต์ถึง 24 โวลต์นะครับใช้กับลมก็ได้นะครับแล้วก็ ใช้กับน้ำก็ได้นะครับ ลมกับน้ำเท่านั้นนะครับ ซึ่งตัวอุปกรณ์เป็นพลาสติกนะครับไม่เหมาะที่จะใช้กับน้ำมันนะครับ ตรงนี้ใช้กับน้ำ และลม ท่านที่สนใจมีไว้ใช้ก็สามารถติดต่อเข้ามางานนะครับตัวนี้เป็นตัวรุ่นถูกนะครับถูกกว่าตัว220 โวลต์นะครับ220 โวลต์จะเป็นเกลียวต่อนะครับแต่ตัวนี้จะไม่เป็นเกลียวนะครับ มันจะเป็นอุปกรณ์ สั้นเลยนะครับแล้วก็ถอดล็อกออกแล้วเราก็ ใส่อย่างนี้นะครับอัดเข้าไป ให้แน่นแล้วก็ดึงออกนะครับ ดึงออก มาแล้วเราก็ใส่กิ๊บล็อกที่เราถอดออกไปครั้งแรกนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ อุปกรณ์ต่อง่ายนะครับ แล้วเรายังมีอุปกรณ์เสริมอีกหลายอย่างนะครับตอนนี้กำลัง นำเข้ามา ท่านที่สนใจก็สามารถนำมาซื้อมา ใช้งานได้นะครับจะใช้ในแปลงผักในสวน หรือว่าเอาไปทำงานวิจัยหรืองานทดลองงานโปรเจกต์ต่างๆก็สามารถ นำไปใช้ได้นะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอนำเสนอโซลีนอยด์วาล์วน้ำ 12-24 โวลต์ ขนาด 2 หุ่น ให้ท่านได้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้สวัสดีครับ